พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณเบเวอรี่ เทเลอร์ แอริโซนา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง เดียวดาย อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 22 ข้อ 34 ถึง 40 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่ได้นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 22 ข้อ 39 ข้อที่ 2 ก็เหมือนกัน คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง คุณเบเวอรี่ เทเลอร์ เป็นพยานว่า
โซเชียลมีเดียได้สร้างความลุ่มหลงให้กับโลกของเรา การสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตและระบบไร้สายได้สร้างปฏิสัมพันธ์ระดับโลกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ถึงจะมีความเชื่อมโยงถึงกัน อย่างไรสังคมเราก็ยังต้องเผชิญหน้ากับความเหงาที่เพิ่มขึ้นอยู่ดี เพื่อตอบสนองต่อปัญหานี้ ปัจจุบันมีโครงการในพื้นที่มหานคร เพื่อส่งเสริมการพบปะสังสรรค์ในประเทศอังกฤษ มีพันธกิจเพื่อผู้ที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย เพื่อต่อสู้กับความโดดเดี่ยวทางสังคม และลดความเสี่ยงด้านสุขภาพที่เกี่ยวข้อง นี่เป็นกลยุทธ์ด้านสาธารณะแบบใหม่ ในการต่อสู้กับความเหงา แต่กลยุทธ์ส่วนตัวของดิฉันในฐานะคริสเตียนคืออะไร สิ่งที่ชัดเจนคือ การรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระเยซูบอกเราว่า พระบัญญัติที่สำคัญที่สุดคือ รักพระเจ้า และรักผู้อื่น แต่กฎแห่งความรักนี้มักจะทำให้เห็นข้อบกพร่องของดิฉัน ในร้านค้าคลินิกที่ให้บริการทางการแพทย์ เพื่อนบ้าน หรือสถานที่สาธารณะอื่นๆ ดิฉันสามารถหมกมุ่นอยู่กับตัวเองและหลงลืมคนรอบข้างได้ง่ายๆ บางครั้งขนาดใช้โทรศัพท์มือถือ แทนที่จะเชื่อมต่อกับผู้ที่ยืนอยู่ข้างๆดิฉัน ดิฉันกลับหลงไหลในการเชื่อมต่อเสมือนจริง ตอนนี้ดิฉันอธิษฐานขอความช่วยเหลือ และทักทายผู้คนรอบข้างอย่างตั้งใจ ในความพยายามของแต่ละคนในการดำเนินชีวิต ตามพระบัญญัติของพระเยซูเพื่อบรรเทาความเหงาในโลกของเรานั้น อาจมีนัยสำคัญ แต่เมื่อคริสเตียนพยายามรักพระเจ้า และรักผู้อื่นอย่างจริงใจ เราก็สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างแท้จริง ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะสำแดงความรักของพระเจ้า โดยอวยพรผู้ที่ข้าพเจ้าได้พบ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายในการอธิษฐาน เพื่อนบ้าน ข้าแต่พระเจ้า ขอโปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้อยู่ในพระบัญญัติของพระองค์ ที่สอนให้รักพระองค์ และรักผู้อื่น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ